คำกริยา 3 ช่องนี้ become became become จะใช้อย่างไรให้ถูกตามหลัก grammar กริยา 3 ช่องในภาษาอังกฤษ ดูคลิปนี้รู้เรื่องทันทีครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hi guys ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับสตังอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou ในวันนี้นะครับสตังจะพาทุกคนไปตะลุยคำศัพท์กริยา 3 ช่องในภาษาอังกฤษ ก็คือคำว่า become became and become ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่คนไทยหลายคนงงกันมากๆนะครับว่าจะใช้อย่างไรให้ถูกต้องตามหลัก grammar กริยา 3 ช่อง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราจะมาเริ่มจากคำแรกนะครับ become become แปลว่ากลายเป็น เป็นกริยาช่องที่ 1 นะครับ หรือ verb ช่องที่ 1 เป็นรูป base form เล่าในเหตุการณ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น he becomes fat. He becomes fat. ประโยคนี้แปลว่าเขากลายเป็นคนอ้วน คำที่ 2 became became แปลว่ากลายเป็นเหมือนกัน แต่ว่าเป็น verb ช่องที่ 2 หรือว่าคำกริยาช่องที่ 2 นะครับ ใน simple PastTense บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น He became fat after giving up smoking. He became fat after giving up smoking. ประโยคนี้แปลว่าเขากลายเป็นคนอ้วน หลังจากเลิกสูบบุหรี่ครับ ต่อมา become become แปลว่ากลายเป็นเหมือนกัน จะเห็นว่ารูปคล้ายๆช่องที่ 1 นะครับ แต่ก็สามารถเป็น verb ช่องที่ 3 หรือว่าคำกริยาช่องที่ 3 ได้ เช่นใน past participle บอกเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ใน PerfectTense ได้ทุกชนิดครับ ตัวอย่างประโยคเช่น He has become fat after giving up smoking 2 months ago. He has become fat after giving up smoking 2 months ago. ประโยคนี้แปลว่า เขากลายเป็นคนอ้วน หลังจากเลิกสูบบุหรี่เมื่อ 2 เดือนก่อนครับ นี่ก็คือการใช้คำกริยา 3 ช่อง become became and become นี่ก็คือการใช้คำกริยา 3 ช่องให้ถูกหลักนะครับ คุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าจะใช้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวสตางค์จะทดสอบว่าคุณเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับ today's quiz ให้คุณนะครับตอบคำถามให้ถูกต้องเกี่ยวกับ become became become ที่มีโจทย์ในแต่ละข้อนี้ ถ้าคุณดูรู้เรื่องตอนต้นคลิปรับรองว่าทำ quiz เต็มได้ทันที ไปทำกันเลยครับ ข้อที่ 1 ครับ Grace blah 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 an actress in 2018. Grace blah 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 an actress in 2018 ประโยคนี้แปลว่า Grace กลายเป็นนักแสดงในปี 2018 ครับ เลือกข้อไหนดีครับระหว่าง A become หรือ B became 3 วินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is B, became. Grace became an actress in 2018 ประโยคนี้นะครับใช้ became เพราะว่าเกิดในปี 2018 ถือว่าเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วนั่นเองครับ ข้อที่ 2 Do you want to blah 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 a singer? Do you want to blah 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 a singer? ประโยคนี้แปลว่าคุณอยากกลายเป็นนักร้องหรือไม่ ตอบข้อไหนดีครับระหว่าง A become หรือ B have become 3 วินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องกับโจทย์นี้ครับ The answer is A, become. Do you want to become a singer? เราเลือก become เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำถามมี do เป็น verb ช่วย เพราะฉะนั้น verb ที่ตามมาเป็นกริยาหลักจะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 หรือว่า base form นั่นเองครับ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะครับ หญิง blah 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 just blah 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 a Thai citizen. หญิง blah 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 just blah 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 a Thai citizen ประโยคนี้แปลว่า หญิงเพิ่งจะได้กลายเป็นพลเมืองของประเทศไทย เลือกข้อไหนดีครับระหว่าง A has become หรือข้อ B has became 3 วินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is A has become. หญิง has just become a Thai citizen. ประโยคนี้ตอบข้อ A เพราะว่าเป็น PerfectTense นะครับ มี has และกริยาที่ตามมาจะต้องเป็น verb ช่องที่ 3 นั่นคือ become นั่นเองครับ นี่คือการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกับเรานะครับ หากคุณชอบเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้จริงแบบนี้ สามารถติดต่อเราได้ 3 ช่องทางครับ เรามี Facebook Page YouTube และ True ID แค่คุณผู้ชมนะครับ ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเจอคลิปวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษฟรีที่สตังค์ทำให้คุณเรียนเนี่ย100 กว่าวิดีโอนะ 3 ช่องทางนี้ สามารถเรียนได้ฟรีนะฮะทุกที่ทุกเวลา รับรองว่าภาษาอังกฤษของคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ ครั้งหน้าสตังค์จะพาทุกคนไปฝึกคำศัพท์ หรือไปเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไร ต้องติดตามให้ได้ใน episode หน้า ส่วนนี้ขอตัวไปแต่งประโยคกริยา 3 ช่อง 3 คำนี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ bye.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.